เขาเจอพี่แล้วอุ้ยหล่อมากจินตลาพูนลาบจินตลาจินตลาพูนลาบช่วยด้วยค่ะ
ผีอะไร
มีผู้ชายตามมาจินตลาจินตลาพูดลาบจินตลาจินตลาพูดลาบขอบคุณค่ะ ทำไมตัวเป็นคนน่ารักอย่างนี้อะมัวมัวในขนาดเป็นผัวน้อยเรานะเนี่ย
มันแซวเขาว่าจินตลาพูลาภเป็นยังไง
อย่างน้อยผัวน้อยก็มาแถวนี้ไม้หมดแล้วแถวนี้ไม้หมดแล้ว
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
ห้องมาโอ้ my gosh
Oh my god Oh my god Oh my god ผัวรวยมาอีกแล้ว เอาไงดีวะ
เอ้ย
เอาไงดีวะ
ที่นะครับช่วงนี้ผัวเยอะจังเลยนะครับ
โอ้ยมันมันก็มีบ้างอะนะว่าช่วงนี้คนมันฮอตอะที่อากาศประเทศไทยมันร้อนก็เพราะแรงฮอตจากเรานั่นแหละ
โอ้จริงเหรอครับที่รักแต่มันเยอะเกินไปแล้วครับที่รัก
จริงจ้ะที่รัก เรามันฮอตอะเนาะ
เปลี่ยน skin ได้เออเป็นบ่อยอะลูก
อ๋อมันใส่ชุดดำไว้อะไรรอกูเลยเนี่ยไอ้อี
Five minutes later.
ที่รักขาถอยค่ะของหนู ไปค่ะ
ฮะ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 อะไร
ฉันหมายถึงเครื่องนี้ของฉันไปไหนก็ไป
โอ้ได้เลยดิ
ไอ้อีนี่เดี๋ยวก็ตบซะหรอก เป็นแค่ผัวจนๆอย่ามา
เขาเดินขึ้นชั้นสองแล้วก็ไปลงไอ้บ้านฝั่งไหนก็ไม่รู้
ชิบหายแล้วฝั่งไหนวะพี่อยู่ฝั่งโมเตลอะ hotel เนี่ยออสตัน hotel
เออ เออโรงหนังอะโรงหนัง
hotel นะ
ที่นี่มันเรียกว่าอย่างไรตรงนี้
เออ
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันเรียกว่ายังไง
โอ้ยมันมาแล้วอะที่รักโอ้
อ่ะสู้ๆนะคะ
โอ้ที่รัก
เออเดี๋ยวนะ
โอ้มันเอาผม
เอาเอาเอาคุณอยู่จริงเหรอคะ
เอาผมเอาผม
โอเคค่ะสู้ๆนะคะ
มันเอาดิเอาผัวน้อยอย่างผม
<laughs>
มันเอาผัวน้อยอย่างผมโอ้โห
คุณใจง่ายนะเนี่ยคุณอย่าไปยอมเขาสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีดักไม้ไปหนึ่งทีอะคนเราโอ้โห
โอ้โห สายดีตีดักเหรอ
โอ้โห โอ้โหแทนที่จะไปหาคนรวยก่อนที่จะมาหาคนจนอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว เฮ้ยจะว่าไปช่วงนี้ที่รักก็ฮอตนะคะเนี่ย
ผัวชูต้องตุยผัวชูต้องตุ
อืม
เอ้ยผัว
ย
โอ้โห
ชู้อะผัวชู้คนมีตังคนนู้นน่ะคนนี้ไม่ใช่ชู้
บอยบอยช่วยผมด้วยบอย
บอยปั่นไฟอยู่
<laughs> บวย
บอยปั่นไฟอยู่
เออ ปั่นไฟกันอยู่เนี่ย
บอยผมกำลังจะตายอ๋อบอย
อ่า
อ๋อ
กระโดดกระโดดสิบอยกระโดดสิชูกระโดดกระโดด
บอยครับ
เออ
สิ
กระโดดดีวะเออ
กระโดดไม่ทันอ่ะบอย
ก็ตีเลยละกัน
บอยเอ้ยช่วยช่วยด้วย
ไม่เป็นไรนะผมใกล้เสร็จแล้วไม่เป็นไรนะ
เออใกล้ โอ้โหแล้วอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลยแม่ง
เฮ้ย มันปล่อยหมาเหรอ อ๋อนึกว่ามันปล่อยหมา
เปล่าเขาอีโมด
เอ้าที่รักหนูบอกแล้วว่าพี่ก็ฮอตอยู่นะเนี่ย
โอ้โหฮอตมากเลยอ่ะ
หมุนใส่ใหญ่เลยอะ
หมุนแบบโอเขินเลยอ่ะ
เอ้ยทันหรือเปล่านะบอย ไหวไหมบอย
ปล่อยไม่ทัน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 ว้าวไปจ้า
ทำไม่ทันก็ โอ้ยทันเฉย
โอ้
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
ตูดเกือบไหม
เฉียด เฉียดตูดไปนิดนึงโอ้ย
หลุดหลุดแล้วบอกนะหลุดแล้วบอกนะเดี๋ยวฮิวให้
ยังมันหลุดมันไม่หลุดมันไม่หลุดเลยมันจะเอามันจะเอาชูอย่างเดียวเลยช่วยชูด้วย
จริงเหรอคะ เฮ้ยเครื่องทันเครื่องทันใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันโดดลงมาแล้วมันโดดลงมาแล้วพี่เล่นมันโดดลงมาแล้ว
ช่วยชูด้วยโอ้ย
ใกล้เสร็จแล้วที่รัก
ชูกำลังจะตาย
เนี่ยเหลือเครื่องเดียวตอนนี้ที่รัก
โอ้ เร็วกว่านี้ครับที่รักเร็วกว่านี้ครับ
เหลือเครื่องเดียวค่ะเอาเร็วได้แค่นี้ที่รัก
อ้า อ๋อที่รัก
มันที่สุดของแจ้แล้วที่รัก
ที่รักเร็วกว่านี้
เดี๋ยวจะวิ่งไป
เฮ้ยหลุมอยู่นี่เลย
เดี๋ยวเครื่องผัวหลวงแล้วเดี๋ยวเครื่องผัวหลวงแล้วโอ้
เออเครื่องหัวหลวงเดี๋ยวไปช่วยบล็อกเดี๋ยวไปช่วยบล็อก
ได้เลย
บอยมาเร็วบอยมาบอยมาเดี๋ยวเราไปช่วยบล็อกเอง ยื้อกันหน่อยเนาะ
โอ้ ชูนี่รู้สึก ชูไม่ไหวแล้วชูจะตาย
เอ้ยเขามาตีเรา
ปล่อยช่วยด้วยปล่อยขอบคุณ
เอ้ยเขามาตีเรา
ปล่อยเราดีแล้ว
วิ่งไปวิ่งไป
ไชโยนาระเบบี ไชโยนาระเบบี
หลุดไหมหลุดไหมหลุดไหม
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ไม่หลุดไม่หลุดไล่ตูดอยู่
ไม่หลุดเลยอะ
แต่เครื่องเก้าเก้าแล้วนะเครื่องเก้าเก้าแล้ว เก้าเก้าแล้วนะคะที่รัก
ได้เลย นึงนะ
ที่รักคะมันบิงแสดงว่าไม่มีเทสวย
เออไม่มีเทแล้วไม่มีเทแล้ว เออนั่นแหละ
เออจุดจุดเร็วเออ
จดเออ
ที่รักคะดิฉันวิ่งมาประตูประตูนี้อุตกใจหมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันยังไม่มี skill มันยังไม่มี skill
ฉันวิ่งมาประตูนี้ โอเค
พี่เล่นน้องอยู่ประตูใกล้พี่
เลย พี่กำลังวิ่งไป
พี่อยู่ประตู
พี่กำลังวิ่งไป
ฉันอยู่ประตูไกลเธอแต่ฉันอยากเจอเธอ
เออ
พี่เปิดประตูเร็ว ประตูไม่ได้ใกล้เสร็จแล้วพี่เล่นเปิดประตู
โตแล้ว เฮ้ยมันหลุด
อุ๊ย
เอาไป
แล้ว
สวัสดีค่ะผัวหลวง
ไม่ไม่มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วพี่ไป
อ้า
เป็นไงบ้างคะผัวหลวงสบายดีหรือเปล่าคะ
ไอ้นั่นมันจูจีกันใหญ่เลยตายสิบอย
ที่รักค่ะที่รักมาหา
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้
เล่นรักมั่วๆไปดีกว่า <laughs>
บอย เราไปกินกันเองดีกว่า
อุ๊ยตัวเองเหรอกู นิดหน่อยเองอะ
เขาเสียใจอะตัวเอง
ก็ตัวเองไม่มาหาเขาอะเขาอุตส่าห์เรียกหาตัวเองไม่หาบ่อยอะ
โอ้ก็ปล่อยเชื่อใจเชื่อใจได้ที่สุดไงตัวเอง
อะไรอะเขาอุตส่าห์ไปช่วยหลอกล่อให้ไม่งั้นบ่อยช่วยตัวไม่ได้หรอก
จริงเหรอตัวเองซาบซึ้งเลยอะตัวเองโอ
จริงสิ เออ้จำใส่กะโหลกเอาไว้ด้วย <laughs>
ผัวหลวงพี่เขาบอกด้วย โอ้ God so beautiful
เฮ้ยจริงเหรอวิเมื่อกี้วิเอาคนเดิมนี่นะคนเดิมคนไหนวะคนเมื่อกี้เหรอ
เอาคนเดิมปะเนี่ย คนเดิม
บอกว่าพี่สวยอะเหรอ
เออคนที่บอกพี่สวยอะ
ไอ้เนี่ยส่งหัวใจมันไม่ทำทำหน้าทำหน้าโมโหดิเรนทำหน้าโมโหดิ <laughs> ไหนทำหน้าโมเอ๋ บอกบอกนี่คนนี้ของพี่คนนี้ของพี่คนนี้ของเรา Yes dear <laughs> Yes my dear Oops <laughs> Oops <laughs>
พี่สวย แย่ว่ะพี่หนูเสียใจว่ะงงเลย
One eternity later.
อ่าอิงอิงบล็อกสักทีนึงได้ไหม
ได้ได้ได้
บล็อกนะบล็อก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 
พี่ตูนอยู่ดิ กดอะไรวะพี่
กดรับอันนี้เออโอเค
ชิบหายแล้วพี่เลน
เอาเลนไม่รับเหรอ
ไม่กดรับไปแล้วพี่มันติดตันติดตัน
เอาเหรอโอ้ no
เดี๋ยวน้องพี่เลนเดี๋ยวน้องพี่เลน
พี่ครูดาวว่าเลนเลนหลุดไหมเลนหลุดไหม
ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่หลุดไม่หลุดพี่มันตามหนูยับยับเลย
ชิบหายแล้วเลน
ตามหนูยับยับเลย
เลนที่รักขาที่รักขา
จุกกระจกลุก
ที่รักขาที่รักอยู่ไหนที่รักอยู่ไหน
จุกกระจกลุก
ที่รักอยู่อยู่ซาบังเกอร์
ที่รักที่รักมานี่
ดิ
ที่รัก ไปเลยที่รักเขาบอกให้ที่รักอยู่ ที่รักไป
ที่รัก คุณนะ
ที่รักไปค่ะ
ที่รัก
ที่รักสลิงหมดแล้วล่ะคะ
หมดแล้วที่รักไม่เหลืออะไรเลย
ที่รักไปค่ะ
โอ๊ยที่รัก
ว้าวว้าวที่รักค่ะ ที่รักค่ะ
นี่
ลาก่อนค่ะ
Few moments later.
ลุกลุกมาแล้ว
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้มาแล้ว
อีกเท่าไหร่แล้ววะ
เก้าเก้า
ไปแล้วอีก
อีมันไปแล้วอี
ไม่ทันหรอกไม่ทันต้องไปอาร์พีคิวแล้วอย่างเงี้ยเออพัวเมีย
เออ
เออ
หลวงผัวหลวงตายเนี่ยแหละเออ
กูไปก็ได้แม่งเอ้ย
ผัวชู้
เจออีกแล้วเหรอ นานี้ เจอหน้ากันจนเบื่อแล้วมั้ง
อะไรเนี่ย
มันก็คงจะเบื่อหน้าพวกเราแล้วแหละ
หยุดเถอะได้โปรด ได้โปรด
เอ้ยอย่างที่เราบอกเนี่ยเราฮอต
โปร โอ้ได้ไกลชิมา
อุ้ยเขาเอาหัวใจกลับมาด้วยอ่ะโอ้ my gosh
ฮะฮะ
ทรีนะ
อุ้ย สามรอบติดเลยอ่ะใช่แล้วที่รักค่ะ
โอ้ยเชี่ยผมก็เจ็บใจสามรอบติดเหมือนกันครับขอบคุณครับ
มัน <laughs>
ใจผมนี่เจ็บไปทั้งดวงเลย บอยช่วยเราด้วยบอย บอย กอดขาบอย
แล้วเลนมันก็ยืนยันได้นะคุณจะไม่เล่นตัวอื่นนะคุณจะเล่นตัวนี้
เอ้ยน้องกำลังบ้าน
อย่างเงี้ยเกิดในเต็นท์น่ะ
เกิดสะพาน
ฮัน
มีเครื่องในบ้าน
ฮันเกิดไหนวะ หลุมหลุมอยู่เต็นท์ ฮะลม
เป็นยันสองเมื่อกี้เลื่อนไป
หลุมอยู่ในเต็นท์นะ โอ้ชั้นสองก็บ้าอยู่กับพี่อยู่กับพี่
ได้ โอเค
เขาเจอพี่แล้ว หรือเปล่าวะ ต้องเจอดิเมื่อกี้เดินมาต้องเจอดิ เจอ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 เลยเจอเลยเจอเลยเจอจริงเจอจริงเขาตามรอยเท้าให้มาอยู่
เจอจริงเจอจริง
เออเจอจริงไม่ติงนาง กระมังและถังตู้ อู้ยาวมากเอายังยังยัง <laughs> เขาเจอพี่แล้วอุ้ยหล่อมากจินตลาพูนลาบจินตลาจินตลาพูนลาบจินตลาจินตลาพูนลาบ
สีอะไร
ยังยังตามอยู่ยังตามอยู่ยังตามอยู่
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเครื่องน้องกัน
อุ้ยเสียดายอะมีผัวแล้วอะตัวเขามีผัวแล้ว
ไม่สามารถ
อุ้ย เขาไม่สามารถคุยกับตัวเองได้เขามีผัวแล้วตัวเองต้องเข้าใจโอเคมะ ตัวเองต้องเข้าใจ
ขึ้นไปก่อน
เออกูไปก่อนแน่แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเครื่องตายอีกหกสิบแล้วไม่เป็นไรนะ
ไม่ต้องสืบกูไปก่อนแน่แน่ อืมว้ายบิงมาเอาเราเลยเหรอจิตใจเธอทำด้วยอะไร จิตใจเธอทำด้วยอะไรก่อนเธอจะบิงมาเอาเราเนี่ย โอเคยอมโดนอันนี้ต้องยอมโดนแล้วแหละหนึ่ง ไปเร็วไม่อยู่แล้ว ทำไมพี่ขาวดำใจเลยอ่ะ ทำไมเป็นคนแบบนี้อุ้ยทาง้นี้เหรอ
ได
โอ้ my gosh
ไม่ได้ เป็นชะนีคนเดียวในที่ต้องตุย
โอ้ my gosh ใครตุยใครตุยไม่ตุยไม่ยอมตุยหรอก หนูไม่ยอมตุยหรอก มันก็ฟาดแม่งเลยเออช่วยด้วยค่ะ มีผู้ชายตามมาจินตลาจินตลาพูดลาบจินตลาจินตลาพูดลาบขอบคุณค่ะ <laughs> ทำไมตัวเป็นคนน่ารักอย่างนี้อะมัวมัวนี่ขนาดเป็นผัวน้อยเรานะเนี่ย โอ้ my god ผัวน้อยน่ารักว้ายตายพ่อมา อุ้ยเขาไม่ตีไม้ด้วยอะตัวทำไงดีอะเขาไม่เขาไม่ตีไม้อะผู้ชายคนนี้เขาไม่ตีไม้ ว้าวโดนแล้วอุ้ยมันปลดล็อก skill แล้ว เขาปลดล็อก skill แล้วอะตัว ชิบหายแล้วกูตายแน่เลยว้าว ผัวเราตายแล้วผัว
รวม
เออบอย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปล่อย
เดี๋ยวนะจินตลาจินตลาพูดลาบ <laughs> เหมือนคนนี้เขาจะหลงรักเราแล้ววะผัวเราบอกเราช่วงนี้เราฮอต
เขาปล่อยเฉยเลย
แม้กระทั่งฮันเตอร์ยังหลงรักเราเลยช่วงนี้เราฮอตเราบอกแล้วไง
อีพี่ปวดหัวเลยกัน
จินตลาจินตลาพูดลาบ <laughs> สื่อแตงโมนะคะ <laughs> ให้เดี๋ยวมาช่วยกูด้วยคน มาช่วยกูด้วย เฮ้ยเขาตกลงเขารักหรือเขาจะเอากูตายวะเนี่ยเขาอยากให้กูแห้งตายหรือเปล่าช่วยด้วย
ตายไปเลยจินตลา
ช่วยด้วยจินตลาจินตลาพูดแล้วผัวคะมันไม่ใช่ชู้นะคะมาช่วยเราหน่อยคนนี้คนนี้เขาแค่แบบมาจีบเราอะเราไม่ได้นอกใจจริงๆเราไม่ได้นอกใจเธอเลยนะช่วยเราด้วยเราไม่ได้จีบอันนี้ติ๊กเกอร์เขาไม่ใช่ติ๊กเกอร์เราเธอมันติ๊กเกอร์ของเขามันจะเอากูตายจริงด้วยมันจะเอากูตายจริงด้วย <laughs> ช่วยด้วยที่รักขารอกูด้วยมึงวิ่งไม่รอกูเลยนะ <laughs> ช่วยด้วย
ไปแซวเขาว่าจินตลาพุลาบเป็นยังไงนะ
อย่างน้อยผัวน้อยก็มาแถวนี้ไม้หมดแล้วแถวนี้ไม้หมดแล้ว ไม้กูหมดแล้ว มันจิบวัดโสริวเข็นมาแล้ว กูตายแน่
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วแล้วแล้ว
กูตายแน่
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
ผัวค่ะรอกูด้วยรอกูด้วย
แล้วเขา วิ่งเพื่อไปเอาวิ่ง
มันจะเอากูตายนี่หว่ากูนึกว่าหลงรักกูโถ่เอ้ย ชิบหาย ใจร้ายอ่ะ ทำไมเป็นคนแบบนี้ โอ้นึกว่าฮอตที่ไหนได้
ที่ไหนได้หมั่นไส้
โถ่เอ้ย กระจิกกระใจมันอ่ะอิงมันจะบิงมาเอาพี่นะประตูมันต้องเป็นคนยังไงอ่ะ